หรือเดี๋ยวคนอื่นสอนแทน
This call is now being recorded.
สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับ ทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ปิดไมค์เข้าไว้นะครับ ปิดไมค์เข้าไว้นะ โอเคครับ วันนี้ก็จะเป็นการทบทวนวิชาบูรณาการนะครับ เพราะว่าเราก็ได้อ่านนะครับ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมในแบบฝึกหัดในหน่วยที่หนึ่งนะครับ เด็กดีมีวินัยครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะครับ แล้วต่อท้ายด้วยการโฮมรูมนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้ ดูมีกิจกรรมของวันนี้นะครับอ่า ตอนนี้กำลังแชร์หน้าจอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าทุกคนเห็นหน้าจอไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
เห็นนะครับ โอเค อ่ะ วันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมนิทานก่อนเที่ยงนะครับ เป็นนิทานก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ เป็นการทบทวนนะครับ เนื้อเรื่องแล้วก็สิ่งที่เราเรียนกันไปเนาะแล้วตอนท้ายเนี่ยก็จะมีกิจกรรมโฮมรูมเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อว่าใครมีอะไรมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราผ่านไปเลยนะครับอ้าวกิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมแรกของวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรม จับคู่ดูซินะครับ จับคู่ดูซิอ่า ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เราก็ได้รู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์เนาะเป็นรูปภาพเป็นป้ายนะครับ ที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะครับ นักเรียนก็ มีการวาดภาพนะครับ แล้วก็อธิบายว่า
ถ้าเกิดว่าเปิดตรงนั้นผมจะให้
ป้ายที่นักเรียนเห็นนะครับ เห็นมาจากไหนรูปร่างเป็นอย่างไร และมีวิธีการปฏิบัติตามป้ายนั้นอย่างไร ทุกคนทำถูกต้องหมดเลยนะครับ ทุกคนทำถูกต้องหมดเลยนะครับ เสียอยู่อย่างเดียวนะครับ เสียอยู่อย่างเดียว หลายคนไม่ระบายสีมานะครับ เสียอยู่แค่นั้นเองเนาะของใครที่ยังไม่ได้ส่งนะครับ ของใครที่ยังไม่ได้ส่ง หรือคนที่ถ่ายรูปส่งมาแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถระบายสีเติมได้นะครับนะ
โอ้น้องนี้ระบายสีก็ดี
อ้าวปิดไมค์นะครับ ปิดไมค์นะ โอเค กิจกรรมนี้กิจกรรมจับคู่ดูซินะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลย คุณครูจะมีข้อความมาให้ครับ ดังต่อไปนี้ครับอ่ะ
เปิดมาแต่หนูจะเงียบที่สุดค่ะ
ข้อความที่หนึ่ง โสภัสปิดไมค์นะครับ ข้อความที่หนึ่งระวังไฟไหม้ ข้อความที่หนึ่ง ระวังไฟไหม้ ข้อความที่สองครับ ทางออกฉุกเฉิน ทางออกฉุกเฉิน ข้อความที่สาม ระวังไฟฟ้า นะครับระวังไฟฟ้า ข้อความที่สี่ ระวังสัตว์ครับ ระวังสัตว์ และข้อความที่ห้า ห้ามเล่นน้ำ แน่มีข้อความมาให้ห้าข้อความนะครับระวังไฟไหม้ ทางออกฉุกเฉินระวังไฟฟ้าระวังสัตว์และห้ามเล่นน้ำนะครับคุณครูจะมีแผ่นป้ายให้ห้าแผ่นป้าย ให้เราจับคู่แผ่นป้ายนะครับกับข้อความที่ครูกำหนดเข้าไว้ให้นะครับง่ายๆนะครับอ้าว ถ้าคุณครูเปิดแผ่นป้ายปุ๊บแล้วใครทราบคำตอบนะนักเรียนเปิดไมค์ตอบได้เลยนะครับนะ พร้อมนะครับนะแผ่นแรกครับแผ่นแรกแผ่นแรก เป็นรูปนี้ครับ
ทางออกฉุกเฉินทางออกฉุกเฉิน
ทาง ทางออก
โอเคส่วนใหญ่ตอบมาว่าเป็นทางออกฉุกเฉิน นะครับเป็นรูปของคนวิ่งเข้าไปในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเฉลยนะครับ จะเป็นทางออกฉุกเฉินใช่หรือไม่ ถูกต้องนะครับโอเคเก่งมากแหมแสดงว่ารู้จักสังเกตนะครับ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นทางออกฉุกเฉินล่ะครับ
เพราะว่า
มีคนวิ่ง
ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับ
เพราะที่ตึกหนูมันมีอยู่แล้วด้วย
อ๋อส่วนใหญ่บอกว่าเอ่อเห็นว่ามันเป็นรูปคนวิ่งออกที่เป็นประตูแบบนี้เป็นช่องใช่ไหมครับรูปร่างมันสื่อความหมายแบบนั้นบางคนบอกว่าเคยเห็นนะครับตามห้างสรรพสินค้าหรือไม่ก็อาคารต่างๆนะครับจะมีรูปนี้อยู่เนาะอ้าวภาพที่สองครับภาพที่สองดูให้ดีนะครับภาพที่สองจะเป็นรูปอะไรสังเกตดีๆนะครับ อ่า
ระวังไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าค่ะ
โอ้โห ตอบเร็วมากแต่ละคน ภาพที่สองตอบมาแล้วว่าเป็นระวังไฟฟ้านะครับ ทำไมถึงคิดว่าเป็นระวังไฟฟ้าล่ะ
เพราะมันมีรูป สายไฟ
เพราะมัน
อ๋
มันมี
ไฟฟ้า
อ
รูปเขาเรียกว่ารูปอะไร
เดินไปโดน
เพราะว่าเป็นรูปนะครับเป็นรูปที่เป็น เส้นซิกแซกคล้ายกับไฟฟ้าใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเฉลยกันนะครับดูเฉลยกัน
ค่ะ
ใช่ไหมนะ โอเคถูกต้องครับระวังไฟฟ้าเก่งมากเก่งมากนะครับอ่ะภาพที่สามครับภาพที่สาม
สัตว์นะ
พร้อมนะครับภาพที่สาม
ระวัง สัตว์ระวังสัตว์
ระวังไฟไหม้ครับระวังไฟไหม้
ระวัง
โอ้โห ตอบอย่างทันทีทันใดแบบนี้แสดงว่าเวลาที่เราไปเห็นตามที่ต่างๆเนี่ยก็จะรู้ความหมายทันทีเลยใช่ไหมครับเนี่ย ส่วนใหญ่ตอบมาแล้วนะครับว่าเป็นป้ายระวังไฟไหม้ เพราะอะไรถึงตอบเป็นระวังไฟไหม้ครับ
มันเป็นรูปไฟ
เพราะว่ามันมีรูปไฟ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ เพราะว่าเห็นเป็นรูปไฟใช่ไหมครับ โอเค ดูเฉลยนะครับ ดูเฉลย สุภพัฒน์ปิดมาปิดไมค์ด้วยนะครับ หนูชอบเปิดไมค์ทิ้งไว้รบกวนคนอื่นเนาะ โอเค ขอบคุณมากครับ เฉลยออกมาเป็น ระวังไฟไหม้ถูกต้องครับ อ่า เฮ้ย ตอบถูกเกือบหมดเลยเนี่ย เกินครึ่งแล้ว เหลืออีกสองภาพเท่านั้นเอง ถ้าเกิดตอบแผ่นนี้ได้แสดงว่าถูกหมดแน่ๆเลยครับ อ่า
ห้ามเล่นน้ำค่ะ
ห้ามเล่นน้ำครับห้ามเล่นน้ำ ห้ามเล่นน้ำ
โอ้โห ตอบเร็วมากเลย ห้ามเล่นน้ำนะครับ เพราะเป็นรูปคนว่ายน้ำ ถูกต้องครับ
อาจจะมีสัตว์อยู่ก็ได้ค่ะ อาจจะมีพวกฉลามนู่นนี่นั่นอะไรอยู่ หรือไม่นั้นก็น้ำทะเลดูด ระวังสัตว์
โอเคครับ ภาพสุดท้าย ภาพสุดท้ายครับ ภาพสุดท้าย ก็คงจะทราบทันทีเลย
ระวังค่ะ
เป็นรูปของสัตว์ก็คือระวัง
ระวังสัตว์ครับระวังสัตว์
ค่ะ
สัตว์นั่นเอง ถูกต้อง ไหนใครตอบถูกหมดเลย ยกมือให้ดูหน่อยสิครับ ใครตอบถูกหมดเลย
หนูค่ะ
โอเค เก่งมาก ตบมือให้เลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนเลย เรารู้ความหมายของป้ายแบบนี้แล้วนะครับ ก็ทำตามเนาะนะครับ เออ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหม ป้ายที่มีคำว่าห้ามกับระวัง มันต่างกันยังไงครับ ใครตอบได้บ้าง
หนูตอบได้ค่ะ
ตอบว่าไงดี
แค่เขียนไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เขียนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ เอามีใครตอบอย่างอื่นไหม สีเหมือนกันไหมป้าย
ไม่มีแล้ว
ป้ายที่เป็นป้ายระวังกับป้ายห้าม สีเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนค่ะ สีแดง คือสีแดงชมพู
ไม่ตอบ
อ๋อ ถูกต้องครับ มีคนตอบได้ด้วย ส่วนใหญ่ป้ายที่ห้ามมักจะเป็นสี
แดง
ออกสีแดงใช่ไหม แต่ป้ายที่เป็นระวังมักจะเป็นสีอะไรนะ
แดงแดงลิ วันแดงลิ
สีเหลืองสิ
สีเหลืองนะครับ ป้ายที่ห้ามมักจะเป็นสีแดง แต่ป้ายที่ให้ระวังมักจะเป็นสีเหลืองนะครับซะส่วนใหญ่เนาะ โอเค แต่อย่างไรก็ตามก็ดูที่เนื้อหาข้างในที่ปรากฏบนแผ่นป้ายด้วยนะครับนะ อ่ะ ต่อไปครับ ต่อไป เข้าสู่นิทานครับ นิทานของเรา วันนี้ครูมีนิทาน้
เฮ ย
มานำเสนอ นะครับ มีนิทานมานำเสนอ
หนูก็
เดี๋ยวครูขอร้อง คุณครูขอลองเปิดเสียงก่อน ครูไม่แน่ใจว่าเราจะได้ยินเสียงวิดีโอหรือเปล่านะครับ ขอลองก่อน เปิดก่อนนะ
ขึ้นข้างบนที่มันเป็นวิดีโอได้ค่ะ
ดี้จึงเริ่มออกประกาศให้เด็กๆทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยกัน
นักเรียนได้ยินเสียงวิดีโอไหมครับ
ได้ยินเสียงค่
ได้ยินค่ะ นิดนิด
ได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ แต่จะมี
โอเคงั้นงั้นพวกเราเงียบไว้นะพวกเราปิดไมค์ไว้นะครับปิดไมค์ไว้นะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มชมนิทานกันนะครับ ห้ามพูดเลยนะ
ดี้จึงเริ่มออกประกาศให้เด็กๆทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยกันและแจกหน้ากากอนามัยให้เด็กๆทุกคนคนละหนึ่งชิ้นมันเป็นหน้ากากผ้าสีขาวธรรมดา
วันนี้ครูจะสอนให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องนะคะ แล้วพรุ่งนี้ทุกคนต้องใส่มาโรงเรียนด้วยนะ
จากนั้นคุณครูก็สาธิตวิธีการใส่และถอดหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องให้เด็กๆในห้องดูแล้วบอกให้ทุกคนทำตาม น้องเป็ดใส่หน้ากากตามที่คุณครูบอกแล้วหันไปมองเพื่อนๆในห้องที่ใส่ถูกด้านบ้างผิดด้านบ้างและแอบขำ
ใส่หน้ากากแบบนี้ตลกจัง เหมือนกับคุณหมอเฟิร์นไม่มีผิดเลย
น้องเป็ดหัวเราะคิกคักในใจเช้าวันดี้จึงเริ่มออกประ
อ้าวคุณครูมีคำถามครับ อ่ามาทดสอบก่อนว่าฟังได้หรือเปล่าฟังจบหรือเปล่านะครับนิทานยังไม่จบนะนิทานยังไม่จบนะ
ว่า
อ้าว
ใช่ค่ะหนูว่าแล้วแน่
ห้องเรียนนี้นะครับห้องเรียนในนิทานเรื่องนี้ คุณครูสอนเรื่องอะไรครับ
ใส่หน้ากากอนามัยและถอดหน้ากากอนามัยค่ะ
ป้องกันโรคระบาดค่ะ
ใส่หน้ากากและถอดหน้ากากครับ
อ๋อ อืมก็คือ โอเคครับโอเค
ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ถอดหน้ากากอนามัย
นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใส่แล้วก็ถอดหน้ากากอนามัยเพราะอะไรครับทำไมถึงสอนเรื่องนี้ล่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันกำลังโรคระบาดโควิด สิบเก้า อย่างหนักค่ะ
อ๋อเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มีการเกิดโรคระบาดใช่ไหมครับนะโอเคถูกต้องเดี๋ยวมาฟังต่อนะครับเดี๋ยวมาฟังต่อ
โอกาโดชิ
การใส่และถอดห้องดูแล้วบอกให้ทุกคนเพื่อนห้องที่ใส่ถูกด้านบ้างผิดด้านบ้างและแอบขำ
ใส่หน้ากากแบบนี้ตลกจัง เหมือนกับคุณหมอเฟิร์นไม่มีผิดเลย
น้องเป็ดหัวเราะคิกคักในใจเช้าวันรุ่งขึ้นตอนที่น้องเป็ดจะไปโรงเรียนคุณแม่ก็ทักขึ้นมาว่า
แม่ว่าน้องเป็ดลืมของสำคัญนะจ๊ะ ของสำคัญอะไรคะ
น้องเป็ดนึกทบทวนแล้วไล่นิ้วว่าลืมเอาอะไรไปโรงเรียนกล่องดินสอการบ้านหนังสือเรียนกระเป๋าเงินกระดาษทิชชู่ เมื่อทวนจนครบแล้วน้องเป็ดก็หันมาบอกคุณแม่ว่า
น้องเป็ดเอามาครบแล้วนี่คะ ไม่ลืมอะไรแล้ว แม่ว่าน้องเป็ดลืมนี่นะ
คุณแม่เฉลยแล้วก็หยิบหน้ากากผ้าสีขาวเมื่อวานออกมาให้
อ่า มีคำถามครับมีคำถามมีคำถาม น้องเป็ดนะครับ น้องเป็ด น้องเป็ด เขาคิดว่าคนที่ใส่หน้ากากอนามัยเป็นอย่างไรครับ
เป็นหมอ
หมอฟันค่ะ
อ๋อ โอเค แสดงว่าฟังรู้เรื่องนะครับ ดูเหมือนหมอฟันใช่ไหมครับ เขาก็เลยรู้สึกตลก คำถามต่อไป ในขณะที่น้องเป็ดกำลังออกจากบ้าน
น้ำเป็ดลืม
แม่ ทักว่าน้องเป็ดลืมอะไรครับ
อ๋อ
หน้ากากอนามัย
ค่ะ
โอเค
หน้ากากอนามัยครับ
เก่งมากเก่งมาก ตอบถูกทุกคนเลยลืมหน้ากากอนามัยนะครับอ่ะปิดไมค์เข้าไว้ ปิดไมค์เข้าไว้ เดี๋ยวฟังกันต่อนะครับ เดี๋ยวฟังต่อ
น้องเป็ดเห็นแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เมื่อวานพอกลับมาจากโรงเรียน น้องเป็ดก็บอกคุณแม่เรื่องหน้ากาก และส่งให้คุณแม่ซักให้สะอาดก่อนนำมาใช้ น้องเป็ดรับหน้ากากมาใส่อย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก การใส่หน้ากากทำให้น้องเป็ดรู้สึกอึดอัด เพราะสายมันรั้งกับใบหู เวลาพูดก็ฟังคนอื่นไม่ค่อยได้ยิน ตัวเองก็ต้องพูดให้ดังขึ้น จะกินอะไรทีก็ต้องเอาหน้ากากลงที
คุณแม่คะ น้องเป็ดไม่ชอบใส่หน้ากากเลย อึดอัดสุดๆ
น้องเป็ดกลับมาบ้านก็โวยวายยกใหญ่
แม่รู้ว่าใส่หน้ากากมันอึดอัด แต่ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาด ถ้าน้องเป็ดไม่ใส่อาจติดหวัดได้นะจ๊ะ อย่าอารมณ์เสียไปเลยนะ ตอนนี้น้องเป็ดอยู่บ้านไม่ต้องใส่หน้ากากแล้ว มากินขนมอร่อยๆกันดีกว่า น้องเป็ดจะได้อารมณ์ดีขึ้นไง
เย้ ขนมขนมขนม
แล้วน้องเป็ดก็อารมณ์ดีขึ้นในทันที หลายวันผ่านไป วันนี้เป็นวันหยุด น้องเป็ดนัดกับน้องแอปเปิลว่าจะไปเล่นด้วยกัน น้องเป็ดจึงหยิบตุ๊กตาใส่กระเป๋า แล้วบอกคุณแม่ว่าจะออกไปข้างนอก
คุณแม่คะ น้องเป็ดจะไปบ้านแอปเปิ้ลนะคะ
คุณแม่รู้ว่าบ้านของน้องแอปเปิลอยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องข้ามถนน และน้องเป็ดก็ไปเที่ยวบ่อยๆ จึงไม่ได้ห้ามอะไร แค่เตือนว่า
กลับบ้านก่อนห้าโมงนะจ๊ะ
ค่ะ คุณแม่
น้องเป็ดหิ้วกระเป๋าใบใหญ่กำลังจะเดินออกจากบ้าน ก็มีเสียงคุณแม่ตะโกนตามหลังมาว่า
น้องเป็ดจ๊ะ จะออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะ
เอ๊ะ
น้องเป็ดทำหน้ายุ่ง เพราะเบื่อที่จะใส่แล้ว แต่คุณแม่ก็ยืนยันว่า ถ้าน้องเป็ดไม่ใส่หน้ากากก็ห้ามออกจากบ้าน น้องเป็ดจึงต้องใส่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทว่า
อ่า คำถามครับคำถาม เพื่อนของน้องเป็ดชื่ออะไรใครรู้บ้าง
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลครับ
โอ้โห
ค่ะ
แสดงว่าตั้งใจฟังดีมากเลยนะครับถึงตอบได้ดีมากนะครับมีสมาธิ อ่า คำถามถัดไปครับ นักเรียนคิดว่า เหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
แล้วน้องเป็ดน่าจะถอด
โอ้ ค่ะ
ออกค่ะ
อ๋อ อืมอ่ะคุณครูยังไม่เฉลยนะครับคุณครูจะยังไม่เฉลยแต่ให้นิทานเป็นผู้เฉลยนะครับดูซิว่าเราจะเดาเนื้อเรื่องถัดไปถูกหรือไม่นะครับปิดไมค์ไว้นะ
พอเดินไปได้สักพัก เมื่อน้องเป็ดเห็นว่าไกลบ้านแล้วก็มองซ้ายมองขวาก่อนจะถอดหน้ากากออกแล้วเก็บลงไปในกระเป๋า
คุณแม่อยู่บ้าน ไม่รู้หรอกว่าน้องเป็ดใส่หรือไม่ใส่
เช้าวันจันทร์น้องเป็ดต้องตื่นไปโรงเรียน คุณแม่เดินเข้ามาปลุกถึงในห้อง เพราะว่าวันนี้น้องเป็ดตื่นสายกว่าปกติ
น้องเป็ดจ๊ะ ถ้าไม่รีบตื่นจะไปโรงเรียนสายนะ
น้องเป็ดที่นอนอยู่บนเตียงลืมตาขึ้นมาแล้วบอกคุณแม่เสียงแหบว่า
น้องเป็ดรู้สึกไม่สบายค่ะ ปวดหัว แล้วก็เจ็บคอด้วย
ไหน ให้แม่วัดไข้หน่อยสิ
คุณแม่เอามืออังหน้าผากน้องเป็ดก็รู้สึกว่าร้อน
น้องเป็ดเป็นหวัดแน่เลย แปลกจัง น้องเป็ดก็ใส่หน้ากาก ไม่ได้ตากฝน ไม่ได้นอนดึก แล้วก็ล้างมือก่อนกินข้าวทุกครั้ง ทำไมถึงยังเป็นหวัดได้อีกนะ
คุณแม่นึกอย่างสงสัย
สงสัยเพราะน้องเป็ดไม่ได้ใส่หน้ากากแน่ๆเลย
น้องเป็ดหลุดปากพูดออกมา คุณแม่ได้ยินจึงคาดคั้นเอาคำตอบ น้องเป็ดจึงต้องสารภาพกับคุณแม่ว่าแอบถอดหน้ากากออกเพราะมันอึดอัด คุณแม่ก็เลยดุน้องเป็ดนิดหน่อยแล้วอธิบายให้ฟังว่า
แม่บอกแล้วไงจ๊ะว่าให้ใส่หน้ากากไว้ เพราะตอนนี้ไข้หวัดกำลังระบาด เชื้อโรคสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ ถ้ามีคนจามแล้วไม่ปิดปาก ไม่ใส่หน้ากาก แล้วน้องเป็ดสูดอากาศแถวนั้นเข้าไป น้องเป็ดก็จะเป็นหวัดได้เหมือนกัน แต่ถ้าใส่หน้ากาก แต่ถ้าใส่หน้ากาก มันก็จะช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ หน้ากากถึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากไง
หลังจากนั้นคุณแม่ก็เลยพาน้องเป็ดไปหาหมอ โชคดีที่น้องเป็ดเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ แต่ก็ต้องหยุดอยู่บ้านหลายวัน ต้องกินยา แถมคุณแม่ยังบอกให้กินแต่อาหารที่ย่อยง่ายๆอีก หลังจากหายไข้หวัดแล้ว น้องเป็ดก็ยอมใส่หน้ากากอย่างว่าง่ายเวลาออกไปข้างนอก และล้างมือก่อนกินข้าวกินขนมทุกครั้ง จึงไม่ติดหวัดง่ายๆ น้องเป็ดจึงเป็นเด็กอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ติดไข้หวัดใหญ่ในปีนี้ ในขณะที่เพื่อนบางคนที่ไม่สวมหน้ากาก ก็ติดไข้หวัดใหญ่จากคนที่เป็นก่อนหน้านี้ และต้องไปพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนานหลายวัน น่าสงสารมากๆเลย เพื่อนๆต้องจำไว้ให้ดีนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ล้างมือก่อนทานอาหาร เวลาไอหรือจามก็ต้องปิดปากปิดจมูกด้วย ถ้าเพื่อนๆทำได้ตามนี้ก็จะไม่เป็นไข้หวัดใหญ่หรือเป็นโรคอะไรง่ายๆ เพราะเชื้อโรคส่วนใหญ่สามารถติดต่อกันได้จากการสูดอากาศร่วมกับคนป่วย
อ่าจบไปแล้วนะครับ จบไปแล้ว เป็นไงครับ ผลของการที่น้องเป็ดออกไปข้างนอกแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัย
เป็นหวัดค่ะแต่ไม่เป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ
หวาดค่ะ
อ๋อเกิดติดเชื้อเลยนะครับ แต่โชคดีที่เป็นเพียงแค่ไข้หวัดธรรมดาธรรมดานะครับนะ นี่แหละเป็นเรื่องของความสำคัญนะครับ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ เวลาที่นักเรียนออกไปนอกบ้านนะครับนะ ก็ควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยเข้าไว้เนาะ หรือแม้แต่กระทั่งไปหยิบจับอะไรแบบนี้ครับ บางคนไปเล่นของเล่นเนาะ ไปห้างสรรพสินค้า และต้องสัมผัสกับของต่างๆนานาไม่รู้ใครมาจับบ้างอ่ะ พอเราจับปุ๊บเราต้องทำยังไง
ต้องล้างมือค่ะ
อ่าต้องล้างมือหรือไม่ก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะฉีดไปที่มือของเรานะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะครับนะเก่งมากทุกคนเลยนะครับนะอ่ะนักเรียนครับ ถ้านักเรียนคิดว่าถ้าทุกคนอ่ะไม่ใส่หน้ากากอนามัย จะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมบ้างเอ่ย
ทุกคนจะเป็นโควิดและแพร่ระบาดจนทุกคนตายหมดค่ะ
อ๋อเห็นไหมว่ามันเป็นกฎเกณฑ์ของสังคมนะครับ ที่เราต้องทำด้วยกันเนาะใครคนใดคนหนึ่งไม่ทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าทุกคนไม่ใส่หน้ากากอนามัยสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่พวกเราตอบเลยนะครับ ทุกคนมีโอกาสติดโรคเลยใช่ไหมถ้าเกิดติดโรคไปปุ๊บเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้แล้ว ต้องไปอยู่โรงพยาบาลบ้างหรือไม่ก็ต้องพักอยู่ในบ้านบ้างนะครับ และนอกจากนี้ไม่สามารถไปเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะครับ ผู้ใหญ่ก็ไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะครับซวยเลยนะครับ ไม่มีเงินซื้อขนมกินเนาะอ่ะแล้วคนที่เขาออกไปข้างนอกแล้วเขาไม่ใส่หน้ากากนักเรียนคิดว่าเขาเป็นคนยังไงเอ่ย
เขาเป็นคนที่ไม่ตามระเบียบค่ะ แล้วเขาก็จะติดโควิด สิบเก้า ค่ะ
อืม
หยิบเก็บมาทั้งหวีเลยค่ะ
อ่าคนที่ไม่ใส่หน้ากากในขณะที่ออกจากนอกบ้านนะครับเป็นคนเห็นแก่ตัวเนาะนะครับเป็นคนเห็นแก่ตัวมากนะครับเพราะว่าเขาไม่คำนึงถึงผู้อื่นเลยว่าจะปลอดภัยหรือไม่นะครับรวมทั้งเป็นคนที่มักง่าย เอาแต่ความสบายเนาะเพราะว่าเขากลัวอึดเขาก็คงขี้เกียจพกหน้ากากหรือไม่ก็อึดอัดเหมือนน้องเป็ด นะครับแล้วก็เป็นคนที่ประมาทไม่รอบคอบนะครับเพราะว่า
ประมาทเยอะมากค่ะ
ไม่รู้ว่าเชื้อโรคจะเข้ามาตอนไหนนะครับหรือเราจะเป็นคนแพร่เชื้อโรคออกไปด้วยก็ไม่รู้เนาะนะครับดังนั้นก็ให้พวกเราใส่ไว้นะครับนอกจากนี้มีบางคนบางคนนะนักเรียน ป่วย ติดโรค แล้วต้องการ ไปหาคนข้างนอกเพื่อที่จะแพร่เชื้อโรคออกไปเนี่ยคนแบบนี้น่ากลัวมากนะครับนะ
มีตัวด้วย
อืมเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่นักเรียนพบเจอคนที่เขาไม่ทำตามกฎของสังคมอย่างที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้นะ อ่าถ้าเป็นเพื่อนนะครับนักเรียนก็อาจจะ ตักเตือนหรือให้คำแนะนำนะครับถ้าเพื่อนไม่ฟังอาจจะตำหนินะครับ แต่ไม่ควรด่านะครับไม่ควรด่าไม่ควรว่ากันนะครับพูดด้วยกันดีๆให้คำแนะนำดีๆนะครับ นอกจากนี้ถ้า ไม่สามารถเขาบอกไปแล้วเขาไม่ทำตามเราก็ถอยห่างเนาะหลีกเลี่ยงนะครับ
ค่ะเลยค่ะถอยห่างเลยค่ะหลีกเลี่ยงที่จะเจอเลยค่ะหลีกเลี่ยงอย่าง
หรือถ้าไม่สำเร็จนะครับก็อาจจะแจ้งผู้ปกครองแจ้งคุณครูหรือถ้ามันเป็นอะไรที่ผิดมากๆก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะอันนี้ก็ต้องเป็นช่วยกันนะครับเป็นหูเป็นตาให้สังคมของเรานะครับอ่ะ หมดไปแล้วสำหรับหน่วยที่หนึ่งนะครับทีนี้ ในการโฮมรูมนะครับโฮมรูมคุณครูมีเรื่องที่จะฝากเข้าไว้หนึ่งเรื่องสำคัญเลย นะครับเพราะว่าระยะหลังเนี่ยเวลาพวกเราทำการบ้านโดยเฉพาะเวลาทำการบ้านในสมุด พวกเราลืมอะไรไปนิดนึงนะครับลืมอะไรไปนิดนึงนะครับลืมอะไรไปนิดนึง ดูนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ก็คือ การเขียนวันที่ นะครับการเขียนวันที่ คุณครู มีใครทำการบ้านแล้วไม่เขียนวันที่บ้างไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะหนูเขียนทุกวัน
ในสมุดเวลาทำในสมุดนะครับเวลาทำในสมุดเนี่ยหนูเขียนวันที่ให้ชัดเจน แล้วมีบางคนเขียนตัวหนังสือตัวใหญ่ บรรทัดเดียวไม่พอถ้าบรรทัดเดียวไม่พอทำยังไงดี
เขียนลงมาข้างล่างได้เลยค่ะ
อ่า ถ้าบรรทัดหนึ่งไม่พอก็เราก็ขึ้นบรรทัดใหม่เท่านั้นเองนะครับถ้าบรรทัดหนึ่งไม่พอก็ขึ้นบรรทัดใหม่ บางคนบีบตัวหนังสือหรือไม่ก็เขียนทะลุไปหน้าอื่นแบบนี้ไม่เรียบร้อยนะครับไม่เรียบร้อยและ และเมื่อเขียนวันที่เสร็จแล้วทุกครั้งเพื่อให้งานของเราดูเรียบร้อย นะครับควรทำยังไงต่อ อ่าขีดเส้นขั้นครับ เขียนวันที่เสร็จปุ๊บเนี่ยขีดเส้นขั้น
ครูคะวิชาเหรอคะ
นะครับ อ่า และเช่นเดียวกันครับหลังจากทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขีดเส้นขั้นอีกรอบนึงนะครับแล้วก็เขียนชื่อ
เขียนชื่อ
เลขที่แล้วก็ชั้นเรียนของเรานะครับให้ครบถ้วน
เด็ก เรียน
เพื่อที่คุณครูจะได้ทราบว่าผลงานชิ้นนี้เป็นงานของใครและชั้นไหน
รู้เลขที่สามสิบ สอง
นะครับนะถ้าเกิดเราไม่เขียนชื่อมาเนี่ยบางที ตรวจไปแล้วให้คะแนนไม่ทราบเนาะว่าเป็นของใครทำให้เราเสียผลประโยชน์เรื่องของคะแนน นะครับเหมือนกันถ้าเขียนบรรทัดหนึ่งไม่พอทำยังไง
ลองไปเขียนข้างล่างค่ะ
อ่าก็ขึ้นบรรทัดใหม่ได้เช่นเดียวกันครับไม่จำเป็นต้องยัดให้หมดเนาะทำได้ไหมครับเท่านี้เนี่ยเขียนวันที่กับเขียนชื่อแล้วก็ขีดเส้น นะครับในสมุดของเรา นะ เพื่อที่งานของเราจะได้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่งานของเราจะได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นการฝึกความเป็นระเบียบของเราไปในตัวด้วยนะครับเวลาใครมาเปิดดูสมุดของนักเรียนจะได้เออนักเรียนคนนี้ทำงานได้สะอาดสะอ้านและเรียบร้อยดีมากนะครับนะอ้าว มีเท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้เราเนี่ยไปรับประทานอาหารกลางวันกันได้แล้วนะครับแล้วก็ใครที่
เออ
ยังไม่ได้ทำงานอันนี้ส่งก็ใช้เวลาช่วงบ่ายทำได้เลยนะครับโอเค วันนี้วิชานี้ไม่มีการบ้านนะครับวิชานี้ไม่มีการบ้านนะครับ
วันนี้หนูไม่ได้ไปกินข้าวแล้วแหละ
โอเค ทุกคนไปทานข้าวได้
วันนี้หนู
ผมมีคนกินข้าวไปแล้วด้วย
ครับสวัสดีครับ
ไม่ได้กินข้าวแล้วค่ะหนูน่าจะกินกล้วยแล้วมันยังหมดผีน่ะ
คุณ